มาดูโจทย์ข้อที่เจ็ดกันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า
ถ้า เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซึ่งมีเลขโดดเป็น เจ็ด สี่ และ ห้า มีผลบวกของเลขโดดเป็น เจ็ด บวก สี่ บวก ห้า เท่ากับ สิบหก
เขาให้หาผลบวกของเลขโดดที่เป็นผลลัพธ์จากการคูณ ตัวเลขนี้ครับ ตีความโจทย์ครับหมายความว่ายังไงครับ โจทย์ต้องการให้เราคูณจำนวนนี้นะครับ เสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นเท่าไหร่ เอาเลขโดดของผลลัพธ์มาบวกกันนะครับ
ผลบวกที่ได้
คือคำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์แข่งขันนะครับ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับนักเรียนบางคนนะครับที่ไม่เคยเจอโจทย์ประเภทนี้มาเลยร้อยทั้งร้อยนะครับจะทำกันไม่ได้ แต่สำหรับนักเรียนนะครับที่เคยทำโจทย์เคยเรียนรู้โจทย์ประเภทนี้มาแล้วนะครับจะบอกเลยว่าง่ายครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะแสดงอะไรให้ดูก่อนครับ จำนวนที่เป็นเก้าล้วนนะครับมาคูณกันมันมีทริคอยู่นะครับทริคยังไงมาดูกัน ลองดูเก้าคูณเก้าก่อนครับ เก้า เก้าได้เท่าไหร่ครับ เก้า เก้าได้แปดสิบเอ็ด ผลบวกของเลขโดดแปดสิบเอ็ดได้เท่าไหร่ครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับ เก้าสิบเก้าคูณเก้าสิบเก้า ได้ ผมหาผลคูณมาให้เลยนะครับได้ เก้าพันแปดร้อยหนึ่ง ผลบวกของเลขโดดของผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับ เก้าบวกแปดบวกหนึ่งได้ สิบแปดนะครับ ดูต่อนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ คูณเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผลคูณที่ได้นะครับผมหามาให้เลยนะครับได้ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่ง นะครับ ผลรวมของเลขโดดของผลลัพธ์นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ เอาแปดบวกกันหนึ่งครับได้เก้า เก้า สามตัวนะครับเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคนะครับนักเรียนเริ่มเห็นแนวทางหรือยังครับ สังเกตเลยนะครับ
เก้า หนึ่งตัวคูณกันนะครับผลลัพธ์ที่ได้จะมีเลขโดดเป็น แปด และ หนึ่ง มีผลรวมเป็น เก้า นะครับหรือก็คือ เก้า คูณ หนึ่ง เก้า สองตัวคูณกันผลลัพธ์ที่ได้จะมีเลขโดดเป็น เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งมีผลบวกเป็น สิบแปด หรือก็คือ เก้า คูณ สอง นะครับ เก้า สามตัวคูณกัน จะได้ผลลัพธ์ซึ่งมีเลขโดดเป็น เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งมีผลบวกรวมกันได้เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับหรือ เก้า คูณ สาม
ดังนั้นข้อนี้ตอบ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับนับเก้าเลยครับว่าได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า เจ็ดตัวนะครับ เก้า เจ็ด หกสิบสามนะครับ
ผลรวมของเลขโดดซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการนำ เก้า เจ็ด ตัวมาคูณกัน
มีค่าเท่ากับหกสิบสามนะครับ โอเคนะครับถ้านักเรียนเข้าใจข้อนี้นะครับข้อต่อไปก็ไม่ยากครับ ข้อที่แปดนะครับให้หาผลบวกของเลขโดดซึ่งเป็นคำตอบของผลคูณของตัวนี้นะครับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์แข่งขันเหมือนกันนะครับแต่ออกคนละปี เห็นไหมครับมาแนวเดียวกันเลยโจทย์ประเภทนี้ถ้าน้องๆรู้วิธีการนะครับจะเป็นโจทย์ที่ง่ายมากเลยส่วนคนที่ไม่เคยเรียนนะครับก็นั่งคูณไปครับคูณเสร็จไม่รู้ว่าได้คำตอบถูกหรือเปล่าด้วยนะครับ โอเคจากข้อเมื่อกี้เลยทำยังไง นับเก้าครับนับเลยได้กี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับนับเก้าได้แปดตัวดังนั้น ผลรวมของเลขโดดของผลคูณตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะครับเก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสองนะครับ ผลคูณแสดงอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ตอบเจ็ดสิบสองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูข้อต่อไปเลย โจทย์ข้อที่เก้านะครับ จงหาจำนวนสี่หลักที่มีค่าประมาณ เก้าพัน และแต่ละหลักนะครับเป็นเลขคู่ทั้งหมดไม่ซ้ำกันด้วยนะครับและตัวเลขในหลักสิบมีค่าเป็นห้าเท่าของตัวเลขในหลักหน่วยนะครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ โจทย์บอกว่าเลขแต่ละหลักเป็นเลขคู่ทั้งหมดและไม่ซ้ำกันเลขคู่มีอะไรบ้างครับ สอง สี่ หก แปดใช่ไหมครับ ศูนย์ด้วยไหม ศูนย์ด้วยนะครับศูนย์เป็นเลขคู่ด้วยนะครับ ดังนั้นเลขคู่มีศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับเขาต้องการหาเลขสี่หลักนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ต้องการหาเลขสี่หลักที่มีค่าประมาณ เก้าพัน ค่าประมาณ เก้าพัน คืออะไรครับ ต้องเป็นเลขคู่ใช่ไหมนี่เราเลือกมาจากตรงนี้เลย ค่าประมาณ เก้าพัน เลขไหนมีค่าประมาณ เก้าพัน แปด ใช่ไหมครับ แปดพัน กว่าใช่ไหมครับมีค่าประมาณ เก้าพัน ใช่นะครับเราเลือกแปดมาแล้วตัดทิ้งก่อน จากนั้นนะครับ เขาบอกว่า ตัวเลขในหลักสิบมีค่าเป็นห้าเท่าของตัวเลขในหลักหน่วย นี่นะครับตัวเลขในหลักสิบ นี่ตัวเลขในหลักหน่วยนะครับ ตัวเลขในหลักสิบมีค่าเป็นห้าเท่าของตัวเลขในหลักหน่วย
ข้อนี้เราต้องลองผิดลองถูกนะครับ
อะไรที่มีค่าเป็นห้าเท่าของตัวเลขที่เหลือพวกนี้ครับ ลองดูนะครับ ถ้าเลขในหลักสิบคือคือสองนะครับ สองในหลักสิบมีค่ายี่สิบ ถ้าหลักหน่วยมีค่าเป็นสี่นะ เห็นไหมครับว่า
ถ้า
เลขในหลักสิบเป็นสองจะมีค่าเป็นห้าเท่าของเลขในหลักหน่วยที่เป็นสี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบนะครับ มีค่าเป็นห้าเท่านะครับ โอเคนะครับ ตัดช้อยทิ้งไป ตรงนี้ต้องเป็นอะไรครับ ค่าประมาณใกล้ เก้าพัน นะครับ ศูนย์กับหก อันไหนใกล้ เก้าพัน กว่ากันครับ แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ กับ แปดพันยี่สิบสี่ อันไหนใกล้ เก้าพัน มากกว่ากันครับ หก นะครับ แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ จะใกล้ เก้าพัน มากกว่านะครับ โอเคนะครับ คำตอบก็คือ
แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ
เรามาดูกันต่อเลย โจทย์ข้อที่สิบนะครับ จำนวนใดที่นำมาคูณกับ แปดสิบห้า แล้วมารวมกับ สามร้อยสี่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เป็น สามพันสามร้อยยี่สิบ โจทย์ข้อนี้ทำยังไงครับ เราให้จำนวนนั้นเป็น A แล้วกันนะครับ A คูณกับ แปดสิบห้า คูณเสร็จแล้วนะครับ เอาทั้งหมดมาบวกกับ สามร้อยสี่สิบห้า จะได้ผลลัพธ์เป็น สามพันสามร้อยยี่สิบ ทำไงครับ แก้สมการเลยนะครับ เรื่องการแก้สมการเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนในบทท้ายๆนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราจะนำ สามร้อยสี่สิบห้า มาลบออกทั้งสองด้านนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า ลบ สามร้อยสี่สิบห้า เหลือศูนย์นะครับ ดังนั้นฝั่งซ้ายจะเหลือ A คูณ แปดสิบห้า นะครับ ฝั่งขวานะครับจะเหลือ สามพันสามร้อยยี่สิบ ลบ สามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ลบมาให้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะนำ แปดสิบห้า มาหาร ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ แปดสิบห้า หนึ่ง แปดสิบห้า นะครับ แปดสิบห้า หนึ่ง แปดสิบห้า จะเหลือ A ตัวเดียวนะครับ ฝั่งขวานะครับ เราใช้การตัดเลยนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ เหลือเศษ สาม นะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า หารข้างบนบ้างครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ เหลือเศษ สี่ ห้า เก้า สี่สิบห้า เหลือเศษ สอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ แม่สิบเจ็ดบ้างครับ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สาม ห้าสิบเอ็ด นะครับ เหลือเศษ แปด นะครับ สิบเจ็ด ห้า แปดสิบห้า นะครับ ดังนั้น ผลหารที่ได้คือ สามสิบห้า นะครับ A เท่ากับ สามสิบห้า นะครับ โอเคนะครับ มาดูข้อต่อไปเลย